มา พี่ซื้อของกินมาฝาก
ใจเลยอะ
มันจะเผ็ดสักแค่ไหน มาดูคำแรก
อืม จะแซ่บตัวเนาะ
มันเผ็ดยังไงวะ
อืม
มันจะออก มันจะออกแสบๆนะ
<coughs> อืม ครับ
ออกแสบๆลิ้นนะครับ
อืม
ขึ้นหน้าเลย <laughs> ขึ้นหน้าเลย
อืม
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 คำแรกรู้เรื่องครับ <laughs> คำแรกรู้เรื่องนะ
มีนิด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 ครับ
มี
กับลิ้นเขาอยู่นะครับ
จัง โอ้ยน้ำเบิด น้ำหอมากกับเบิด <laughs> หายแล้ว
ตามเลย โอ้ยเบิ่งดิครับพี่น้อง อายตรวจตรวจเลยพุ่นนะเออ
แนะนำให้กินครับเดียวนะฮะ ใครจะกิน สายด่วนป่วนเมนู อี พี แปด นะครับ